ว่ากันว่านะครับตัวของซันจิในตอนนี้เนี่ยสามารถเอาชนะคาตาคุริได้แล้วเฮ้ยมันถึงขั้นนั้นแล้วเหรอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับเอ้ยไม่ใช่กราบสวัสดีน้องๆทุกคนที่น่ารักชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะโดยวันนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้มีประเด็นระหว่างซันจิกับตัวของคาตาคุรินั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้ประเด็นของวันพีซนี่มาแรงจริงๆเลยนะครับผมไม่มีประเด็นของเรื่องอื่นบ้างเหรอหยอกหยอกนะครับผมประเด็นเรื่องอะไรมาเราก็จะทำให้หมดนะครับแต่ขอแค่เรียงไทม์ไลน์กันไปก่อนนะใครขอมาก่อนใครขอมาหลังอะไรอย่างงี้นะครับคนที่ขอมาเป็นเดือนๆแล้วก็ยังเพิ่งทำนะ จะร้องไห้ทำไม่ทันนะครับทุกคน เยอะเหลือเกินนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับหากใครที่ขอมาแล้วยังไม่ได้นะครับรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บแป๊บจริงๆนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับโดยวันนี้นะครับก็ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับขอเข้ามาว่านะครับ
พี่ครับพี่ ผมขอซันจิปะทะคาตาคุริให้หน่อยนะครับพี่ช่วยทำให้หน่อยครับผมค้างคาใจมานานแล้วว่าซันจิปัจจุบันนี้ชนะคาตาได้หรือยังนั่นนะ
โอเคนะครับในเมื่อมีการร้องขอเข้ามาแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับเราเนี่ยก็จะทำให้นะครับโดยข้อมูลที่เราวิเคราะห์มานะครับทั้งมังงะและอนิเมะนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลในการทำการนะครับวิเคราะห์ทั้งหมดเลยเนาะโดยวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มา vs กันเต็มตัวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าหากเป็นตัวในเรื่องเดียวกันเนี่ยคือมันสามารถวิเคราะห์ได้ในเรื่องเลยนะครับว่าตัวไหนมันเก่งกว่าว่าตัวไหนมันด้อยกว่าอย่างนี้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นแค่การคาดการณ์หรือการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยเบื้องต้นเท่านั้นนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนในช่วงภาคโฮเค้กนะครับแน่นอนว่านะครับลูฟี่เนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยก็พากันไปตามตัวซันจินะครับเพื่อให้กลับเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากตัวของบิ๊กมัมเนี่ยนะครับได้ทำการขู่ซันจินะครับว่าถ้าหากไม่ไปงานแต่งเนี่ยหากไม่ยอมให้ความร่วมมือเนี่ยนะครับกับครอบครัวเนี่ยแน่นอนนะครับว่าซันจิเนี่ยก็จะต้องเสียใจภายหลังนะครับเนื่องจากบิ๊กมัมนั้นจะถ่อไปฆ่าตัวของเซฟกระทะแดงนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับผมเซฟขาแดงนะครับนะฮะผู้ที่เหมือนเสมือนพ่อของเขานั่นเองนะครับตรงนี้นะครับแน่นอนว่าซันจิเนี่ยยอมไม่ได้นะครับเพราะว่าซันจิเนี่ยรักเซฟขาแดงเป็นอย่างมากนะครับในตัวของภาคโฮเค้กนี้นะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่านะครับศัตรูที่แข็งแกร่งมากมาระดับขุนพลนะครับของจักรพรรดิเนี่ยมีเยอะแน่นอนนะครับมันจะเป็นตัวของแคคเกอร์นะครับคาตาคุรินะครับหรือน้องคนอื่นๆนะครับก็ตามนะครับในช่วงที่คาตาคุรินะครับโจมตีมาที่ซันจินะครับหรือไม่เชิงโจมตีมาครับตัวนั้นน่ะซันจิเนี่ยเขาก็สามารถหลบได้นะครับด้วยฮาคิสังเกตของเขานะครับที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับตัวของคาตาคุริเนี่ยก็เป็นคนที่ตกใจเลยนะครับว่าเอ้ยทำไมมันหลบการโจมตีของเราได้นะครับในเมื่อนะครับการโจมตีของเรานั้นเป็นการโจมตีที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับคาตาคุริเนี่ยคิดว่าการโจมตีของเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบและสามารถปลิดชีพซันจิได้อย่างง่ายดายนะครับซึ่งนะครับต้องตกใจเลยนะครับเพราะว่าซันจินะครับอ่านการเคลื่อนไหวอ่านการโจมตีออกหมดเลยนะครับนะฮะเรียกได้ว่าคาตานี่ตกใจอย่างมากเลยนะอุ้ยซันจิ มันมีสังเกตที่สูงเหมือนกันเลยนะเนี่ยนะฮะในช่วงภาคนั้นนะครับแต่ว่าช่วงภาคโฮเค้กเนี่ยแน่นอนว่านะครับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตัวของซันจิเนี่ยยังไม่สามารถสู้ตัวของคาตาคุริได้นะครับทำไมเหรอครับผมนะฮะดูจากการที่คาตานะครับสู้กับลูฟี่นะครับซึ่งนะครับใช้เกียร์4ในร่างสเน็กแมนนะครับถึงจะสามารถเอาชนะได้นะครับเพราะว่าร่างเบลแมนเนี่ยนะครับผมหรือร่างมนุษย์เด้งดึงเนี่ยนะครับไม่สามารถเอาชนะได้นะครับเนื่องจากมีดีแค่ damage นะครับไม่ได้มีความเร็วที่ตามคาตาคุริทันนะครับตรงนี้นะครับลูฟี่เนี่ยก็เลยได้เปลี่ยนร่างให้กลายเป็นสเน็กแมนนะครับมีทั้งความเร็วแล้วก็มีทั้ง damage ที่รุนแรงนะครับซึ่งนะครับก็เกือบจะแพ้เหมือนกันนะครับก็ให้ใช้เกียร์4ถึง2ครั้งนะครับถึงจะสามารถเอาชนะตัวของคาตาคุริได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือสำหรับลูฟี่มากๆครับในช่วงภาคโฮเค้กนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากคิดดูแล้วนะครับซันจิในภาคนี้นะครับก็มาจากภาคเดดโรซ่านะครับซึ่งก็ยังไม่ไหวกับโดฟามิงโกเลยนะครับตรงนั้นนะครับก็เลยคิดว่านะครับในภาคนี้ซันจิยังไม่สามารถสู้คาตาได้อย่างแน่นอนนะครับคาตาเนี่ยเหนือกว่าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านฮาคินะครับคาตาคุริเนี่ยมีทั้ง3รูปแบบเลยนะครับผมทุกคนเนาะก็ตรงนี้ก็เหนือชั้นกว่าซันจิอย่างแน่นอนนะครับยกเว้นตัวของฮาคิสังเกตนะครับตรงนี้ก็ต้องมองกันในอนาคตอีกทีนะครับทุกคนเนาะมาทางส่วนทางด้านของภาควาโนะบ้างนะครับภาควาโนะเนี่ยซันจิเนี่ยเก่งขึ้นแบบลัดมากเลยลัดขั้นลัดตอนเลยนะครับในภาควาโนะนี่ก็คือเป็นภาคที่ทุกคนแบบเก่งแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะตัวซันจินะครับซันจิเนี่ยนะครับพลังทางวิทยาศาสตร์ร่างกายของเขาเนี่ยตื่นขึ้นนะครับทำให้ของร่างกายของเขาเนี่ยมีการฟื้นฟูที่เร็วอย่างมากนะครับและมีความทนทานทางด้านร่างกายเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะการรับดาบของควีนนะครับผมนะฮะโดยควีนเนี่ยฟันมาด้วยดาบใหญ่ๆนะครับซึ่งนะครับซันจิเนี่ยยืนรับเลยนะครับและดาบนั้นนะแตกเลยนะครับทุกคนโอ้โหฟันซันจิไม่เข้าด้วยนะครับดาบระดับควีนแล้วนะครับซึ่งควีนเนี่ยมีค่าหัวมากกว่าคาตาคุริอีกนะครับทุกคนนะฮะในตอนนั้นเนาะและความสามารถของซันจิที่ตื่นขึ้นทั้งหมดในช่วงนั้นนะครับเรียกได้ว่านะครับมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะครับร่างกายนี่คือพัฒนาขึ้นแบบถึงขั้นขีดสุดเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นมนุษย์ดัดแปลงอีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะครับตัวของซันจินะครับเท้าเนี่ยจากเป็นไฟสีแดงเนี่ยกลายเป็นไฟสีฟ้าเหมือนเมาโก้แล้วนะครับทุกคนนะฮะแถมไฟสีฟ้านั้นยังรุนแรงกว่าไฟสีแดงด้วยนะครับซึ่งเรียกได้ว่านะครับเป็นไฟที่แรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับที่ซันจิได้ใช้มานะครับทุกคนเนาะและแน่นอนนะครับว่าด้านฮาคิเนี่ยซันจิก็พัฒนาหมดเลยนะครับในภาคนี้นะครับคือบึกไปฝึกตอนไหนยังไม่รู้เลยนะครับทุกคนแค่ไปแอบซ่อนตัวนะครับแต่อยู่ดีๆนะครับผมสู้กันไปสู้กันมานะครับฝีมือพัฒนานะครับเก่งแบบก้าวกระโดดมากภาคกว่าภาคโฮเค้กอีกนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นคนละคนเลยนะครับของซันจิภาคโฮเค้กกับภาควาโนะนะครับเก่งขึ้นแบบเวอร์นะฮะฮาคินี่แข็งแกร่งขึ้นอย่างเวอร์เลยนะครับเพราะถ้าปกติแล้วนะครับถ้าควีนเนี่ยมีค่าหัวที่มากกว่าคาตาเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าควีนเนี่ยจะเก่งกว่าคาตานะครับแต่ว่านะครับตัวควีนเนี่ยก็ต้องมีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะครับซึ่งคาตาคุริเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่านะครับซันจิเนี่ยทำ damage ใส่ควีนได้นะครับเรียกได้ว่าเจ็บพอสมควรเลยนะฮะแสดงว่านะครับตัวฮาคิเกาะของซันจิเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากแล้วนะครับทุกคนนะฮะถ้าหากฮาคิเกาะเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนว่าซันจิเนี่ยเตะควีนเท่าไหร่ก็คงจะไม่เจ็บแน่นอนนะครับเพราะว่าสายโซออนเนี่ยเขามีการฟื้นฟูและการป้องกันที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับสุดใน3สายเลยก็ว่าได้นะครับตัวของสายโซออนนะ ส่วนของคาตาคุรินะครับก็จะเป็นสายพารามิเซียแท้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับความแข็งแกร่งหรือความทนทานเนี่ยก็จะไม่ได้เท่าของควีนนะครับเพราะว่าโซออนเนี่ยมันนำเรื่องด้านความฟื้นฟูความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับต้องให้โซออนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายพารามิเซียเนี่ยตัวของคาตาคุริเนี่ยสามารถใช้ผลไม้ปีศาจของตัวเองเนี่ยหรือใช้ความสามารถผลไม้ปีศาจเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับเขาเนี่ยเป็นผู้ใช้ความสามารถปีศาจเนี่ยที่ตื่นแล้วนะครับทุกคนนะแต่ถามว่านะครับซันจิเนี่ยสามารถคว่ำควีนได้แล้วนะครับถ้าจะกลับไปคว่ำคาตาคุรินะครับที่แพ้ลูฟี่ช่วงยังไม่มีเกียร์5ช่วงยังไม่พัฒนาริวโอช่วงยังไม่พัฒนาคิราชันเนี่ยสามารถทำได้ไหมผมคิดว่านะครับในความคิดของผมส่วนตัวนะอันนี้นะครับทุกคนนะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับเพราะว่า2คนนี้นะครับฝีมือเนี่ยในช่วงภาคของเค้กเนี่ยมันห่างเกินนะครับแต่ตัดมาในภาคของไอ้นี่นะครับภาควาโนะเนี่ยซันจิเนี่ยเก่งขึ้นอย่างมากพัฒนาแบบฉับพลันมากเลยนะครับตรงนี้นะครับผมต้องบอกว่าภาคปัจจุบันเนี่ยคือซันจิเนี่ยสามารถชนะตัวของคาตาคุริได้นะครับเนื่องจากฮาคิพัฒนาทุกด้านแล้วนะครับและพลังในร่างกายของตัวเองตื่นขึ้นมาครับตรงนี้นะครับก็ทำให้ซันจิเนี่ยอาจจะสามารถชนะหรือว่าสูสีกับคาตาคุริได้เลยนะครับทุกคนนะฮะหากใครนะครับที่มีความคิดเห็นแตกแยกหรือแตกต่างนะครับจากพี่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะครับทุกคนทุกความคิดเห็นเนี่ยล้วนมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะครับเพราะงั้นก็คอมเมนต์ลงได้เลยนะครับทุกคนเนาะหากใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ซี Anime Battle เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย